ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 1 ธันวาคมโปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลยใบนี้ก็ เป็นแนวทาง คู่2ตัว แบ่งปันแนวทางคู่2ตัว04 07 24 27จับชุด604 607 624 627 4ชุดนะ4ชุด เบ่งปัน4ชุด604 607 624 627ท่านผู้ชม เบ่งปัน4ชุด ต่อไป ครับผมใบนี้10ล่างเบ่งปัน10ล่างเบ่งปัน2ตัว อดีตผ่านนะอดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน59เบ่งปัน59เดี๋ยวท่านที่แล้ว93เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน59ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เบ่งปันแนวทางสมพรชุด3ตัว ก็เบ่งปัน อดีตผ่าน ครบ110หน่วย แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน7 8 2 1 2จับชุด721 722 821 822 721 722 821 822ท่านผู้ชม4ชุด ก็แบ่งปัน4ชุดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ครับเบ่งปันแนวทางหลัก10นะ10บนคู่02468ครบ03569ชูนเด่น60วิ่ง6นะ ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ10หน่วยบน10หน่วยบนนะ อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปาน6ตัวเดียว เบ่งปานตัวเดียว6เบ่งปาน6ตัวเดียวนะ เบ่งปาน6ตัวเดียว แนวทางที่แล้วเบ่งปาน5แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปาน6ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวล่าง2ตัวล่าง เบ่งปัน เบ่งปัน94 04 24 95 05 25ก็เบ่งปัน6คู่นะเบ่งปัน6คู่94 04 24 95 05ต่อไปครับผมใบนี้ก็เบ่งปัน สูตร2ตัวท่านผู้ชม7 8ผ่าน6 1ผ่าน8 7ผ่าน3 7ผ่าน เบ่งปันสูตร2ตัวบนลอบนล่าง29 23 26 6 9 6 3 9 3นะ เบ่งปัน6คู่นะ26จับคู่กับ93 26จับคู่กับ93 ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เบ่งปันทานชมแพ ก็แบ่งปันเด่น2และก็01จับคู่02 0212 0212จับคู่2ตัวท่านผู้ชม02 12อดีตก็ผ่านนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน ใบนี้ครับ เบกกะลอน เบ่งปันดับหน่วยล่าง เบ่งปันดับหน่วยล่าง เบ่งปันดับ6ตัวเดียว ดับ6ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียว ดับ6ตัวเดียว แนวทางที่แล้วเบ่งปัน8แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน6ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม สูตร2ตัว สูตร2ตัวอดีตผ่านนะ ก็ในทันใหม่นี้ครับ29 20 29 20นะ2920เดี๋ยวทันที่แล้ว45นะ45เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน29 20 90นะ ก็เบ่งปัน3คู่ ต่อไปครับผมใบนี้3ตัว วิ่ง บน110หน่วย35วิ่ง3วิ่ง5 35ในทันที่แล้ว46แนวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน35 ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยชุดเดียว วิ่ง4ตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียว4วิ่ง4ตัวเดียว4045 4045 4045เน้น45นะวิ่ง4ตัวเดียวเนาะ ถ้าว่าชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลัง ใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันวิ่ง110หน่วยแบบ3ตัว อดีตมีหลุดบ้างมีผ่านบ้าง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ879นะ879 879นะ แบ่งปัน3ตัวนะแบ่งปัน3ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย10หน่วย10หน่วยบน เบ่งปัน65 10หน่วยบนเบ่งปัน65เบ่งปัน6เบ่งปัน5 6 5ต่อไปครับผมใบนี้ ยืนแนวทางชุด3ตัว ตรองนะ อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันนะเคปหน้าจอได้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะ หลักร้อย0 4 5 6หลักสิบ6 5 4 2หลักหน่วย2 3 4 5 9เนาะ ชอบชุดใดก็จัดไปนะท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวล่าง10หน่วยล่างแบบ5ตัว ก็แบ่งปันอดีตผ่านนะท่านผู้ชม อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม47023 470 2แล้วก็3 470 2 3เบ่งปัน5ตัวเบ่งปัน5ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ครับ เพนนะ เบ่งปัน10หน่วยล่างแบบ3ตัว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ254 254นะ25และก็4ก็แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง254ต่อไป ครับผมใบนี้ คนนครศรีธรรมราชเบ่งปันวิ่งตัวเดียว คนใต้สายด่วน เบ่งปัน3ผ่าน37ผ่านหลัก10ผ่านหลัก10นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันตัวเดียว2 0 2 1 2 3 2 4 2 0 2 1 2 3 2 4 2ไปต่อครับผมใบนี้ครับ10หน่วยบนตรงนะ10หน่วยบนตรง เทพบันลือเนาะ เบ่งปัน0 1 6 0 0 9 9 0 8 1 8 0 8 9นะ8 0 8 9ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางครบ2ตัวบน อดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปัน2 6 8 9 6 8 3 6 8 5 6 8นะท่านผู้ชม ก็เบ่งปัน4ชุดนะเบ่งปัน4ชุด ต่อไปครับผมใบนี้10ล่าง10ล่างแบบ4ตัวยาวๆ0134 0134นะ เพชรกลางกรุงนะ10ล่าง0134ท่านผู้ชม อดีตที่แล้ว0134แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน0134ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะก็เบ่งปันแนวทางชุด3ตัวตาราง2 4 9 3 7 5 2 3 4 2 3 5 2 3 7 2 3 9 2 4 5 2 4 7 2 4 9 2 5 7 2 5 9นะ ก็ไล่ไปเคปหน้าจอนะเคปหน้าจอเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ หลัก10แบบ3ตัวนะหลัก10แบบ3ตัว4 6 7 4 6 7นะ แนวทางที่แล้ว4 6 7 ผ่าน4แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน4 6 7ต่อไปครับผมใบนี้สตางค์ ก็แบ่งปันหลักหน่วย3 4 5 6 7 8 9 0 3 4 5 6 7 8 9 0หลักหน่วยบนนะ หลักหน่วยบนหลักหน่วยบน ก็ในฐานที่แล้วผ่านอดีตผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ กัปตัน10หน่วย แนวทางใหม่นี้ครับ138 138 3ตัวนะเบ่งปัน3ตัว แนวทาง10หน่วยบนนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ครับผม วันนี้ก็แบ่งปันแนวทางเด่นบนเพชรกลางกรุงแบ่งปันแบบ2ตัว80 80 80แนวทางที่แล้ว46แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน80 2ตัวนะ80แนวทางที่แล้ว46แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน80นะ110หน่อย ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม